ช่วงก้าวสู่มิติก้าวสู่มิติก้าวสู่มิติใหม่ไปกับชลประทาน
สวัสดีครับ เข้าสู่ช่วงก้าวสู่มิติใหม่ไปกับชลประทาน วันนี้จะพาคนฟังไปพบกับโครงการพัฒนาแหล่งน้ำดีๆ อีกหนึ่งโครงการ นั่นก็คือโครงการพัฒนาลุ่มน้ำสายบุรีตอนล่าง และพรุบาเจาะไม้แก่น มีความเป็นมาดังนี้ครับ เมื่อปีพุทธศักราช 2516 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จพระราชดำเนินทรงเยี่ยมราษฎรในเขตพื้นที่จังหวัดนราธิวาสเป็นครั้งแรก และต่อมาได้เสด็จเป็นประจำทุกปี จึงได้ทรงทราบถึงความเดือดร้อนของราษฎรที่ประกอบอาชีพทางการเกษตรว่าได้รับความเดือดร้อน เนื่องจากปัญหาน้ำท่วม ปัญหาแหล่งน้ำตื้นเขิน เนื่องจากการตกตะกอนปัญหาการขาดแคลนน้ำในการอุปโภคบริโภค ในช่วงฤดูแล้ง หรือฝนทิ้งช่วง ปัญหาน้ำเค็ม ปัญหาน้ำเปรี้ยว และปัญหาการระบายน้ำออกจากพรุเป็นต้น จึงได้ทรงมีพระราชดำริให้กรมชลประทานศึกษา และหาแนวทางแก้ไขปัญหาดังกล่าว เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้กับราษฎรในเขตจังหวัดนราธิวาสวันที่ 28 กันยายน 2528 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้พระราชทานพระราชดำริให้กรมชลประทาน พิจารณาวางโครงการพัฒนาลุ่มน้ำสายบุรีตอนล่าง ซึ่งมีสาระสำคัญดังนี้ ควรพิจารณาสร้างเขื่อนทดน้ำในลำน้ำสายบุรีตอนล่าง บริเวณอำเภอรามัน จังหวัดยะลา เพื่อจัดหาส่งน้ำในพื้นที่เพาะปลูกสองฝั่งแม่น้ำสายบุรีตอนล่าง ในเขตอำเภอสายบุรี จังหวัดปัตตานี และในอำเภอบาเจาะ จังหวัดนราธิวาส ทั้งนี้เพื่อให้ราษฎรในเขตโครงการสามารถทำการเพาะปลูกได้ตลอดปี นอกจากนี้ยังช่วยให้ราษฎรในเขตโครงการจนจรดชายทะเล มีน้ำจืดไว้ใช้เพื่อการอุปโภคบริโภคได้ตลอดปีอีกด้วย ซึ่งโครงการพัฒนาลุ่มน้ำสายบุรีตอนล่าง และพรุบาเจาะไม้แก่น มีวัตถุประสงค์หลักดังนี้ 1. เพื่อพัฒนาแหล่งน้ำต้นทุนให้แก่พื้นที่เพาะปลูกในพื้นที่โครงการ 2. เพื่อพัฒนาระบบชลประทานในพื้นที่โครงการล่าง ให้เกิดประโยชน์เต็มตามศักยภาพของปริมาณน้ำ 3. เพื่อป้องกันและบรรเทาอุทกภัย พร้อมทั้งป้องกันปัญหาไฟไหม้พรุ 4. เพื่อป้องกันการรุกตัวของน้ำเค็ม ในพื้นที่โครงการพัฒนาลุ่มน้ำสายบุรีตอนล่าง 5. เพื่อลดปัญหาดินเปรี้ยวและน้ำเปรี้ยว 6. เพื่อยกระดับความเป็นอยู่ให้แก่ราษฎรในเขตพื้นที่โครงการทั้งสองให้ดีขึ้น ในตอนหน้าเราจะมาพูดถึงที่ตั้งและอาณาเขตพื้นที่โครงการว่ามีที่มาอย่างไร และสภาพพื้นที่เป็นแบบไหนบ้าง ห้ามพลาดนะครับ
ช่วงก้าวสู่มิติก้าวสู่มิติใหม่ไปกับชลประทาน สนับสนุนโดยสำนักงานก่อสร้าง 11 กรมชลประทาน กรมชลประทาน งานเพื่อแผ่นดิน